อยากติดพวงมาลัยไฟฟ้า เลือกซื้ออย่างไรไม่ให้โดนหลอก อยากติดพวงมาลัยไฟฟ้า เลือกซื้ออย่างไรให้ติดตั้งง่ายนะครับ สังคม Facebook คือสังคมแบ่งปันขอบคุณมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กที่ทำให้พวกเรามาพบกันนะครับ สวัสดีครับผมปริทัศน์ อู่เงินนะครับ วันนี้นะครับ ผมอยากจะมาแชร์แบ่งปันประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆชาว Facebook และพี่น้องทุกท่านที่กำลังตัดสินใจหรือเลือกซื้อพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมต้องขออธิบายก่อนนะครับว่าพวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยก็คือพวงมาลัย power ที่ใช้ในรถยนต์ในปัจจุบันนี้นะครับ เป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับ ในปัจจุบันเนี่ยพวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยมีการนำเข้ามาขายมากมายนะครับ ทางเชียงกงและในโซเชียลมีเดียก็เริ่มมีพ่อค้าหลายท่านนะครับ เริ่มเห็นโอกาสทองนะครับ เริ่มมาขายกันนะครับ ธรรมชาติครับ อันนี้ไม่ว่ากันนะครับ ก็นิสัยคนไทยใครทำอะไรดีก็ทำตามกันนะครับ ก็แบ่งปันกันไปนะครับ ทีนี้มันก็จะมีกลุ่มคนบางจำพวกนะครับ คือพวกที่เห็นแก่ตัว หรือพวกที่เอาแต่ได้อย่างเดียวนะครับ ขายพวงมาลัยไฟฟ้าขายโดยไม่สนใจคนซื้อคือขายแล้วขายเลย ไม่บอกข้อเท็จจริง ไม่บอกอะไรทั้งนั้นนะครับ ลูกค้าซื้อไปมีปัญหานะครับ ก็ไม่รับประกันปิดเครื่องหนี ปิดเฟซหนี มีเยอะแยะ ในแต่ละวันเนี่ยจะมีลูกค้าโทรมาสอบถามผมมากมายเลยนะครับ ว่าพี่ครับผมซื้อรุ่นนั้นมาซื้อรุ่นนี้มาต่อยังไงพี่ครับทำไมไม่ทำงานนะครับ ก็มาขอความรู้จากผมบางอย่างผมบอกได้ผมก็บอกบางอย่างผมไม่บอกไม่ได้หรือว่าไม่เข้าใจหรือไม่รู้ผมก็คือไม่รู้ก็ไม่ได้บอกไปนะฮะเพราะว่ามีหลายท่านนะครับ โดนโกงมั่งก็มีซื้อแต่ของถูก ซื้อมาใช้ไม่ได้ต่อไม่ถูกเห็นแต่ของถูกอย่างเดียว ซื้อมาติดตั้งไม่เป็น หรือบางทีซื้อของเจ้าหนึ่งสินค้าแบบเดียวกับผมเลย แต่ไม่ไปถามเขามาถามผมบางคนหนักกว่านั้น ส่งมาให้ผมทำเขาทำไม่เป็นแต่ไปซื้อของอีกเจ้าหนึ่งนะฮะก็มีแบบนี้มีเยอะนะครับในแต่ละวันนะโอเค เข้าเรื่องเลยคือสินค้าเนี่ยจากที่ดูเนี่ยของผมเนี่ยทุกตัวเนี่ยนะครับ ผมจะให้ดูมันจะมีหลากหลายรุ่นหลายแบบหลายสภาพนะฮะหน้าตาอาจจะคุ้นเคยบ้างไม่คุ้นเคยบ้างนะครับ มันมีมากกว่านี้อีกนะครับ แต่อันนี้คือเป็นสินค้าที่หลงเหลืออยู่ของผมนะฮะในแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกัน มันจะมีทั้ง brushless ทั้งแปรงถ่าน มันก็เหมาะกับการใช้งานแบบไหน คือมอเตอร์เนี่ยมันจะมีทั้งเล็กทั้งใหญ่ทั้งกลาง ทั้งอ้วนทั้งผอมนะครับ หรือว่าตัวมหาศาลมโหฬารแบบนี้เลยนะฮะ เราจะเลือกซื้ออย่างไงนะครับ สมมุติเราไม่มีความรู้เลยนะฮะ เราไปเลือกซื้อเนี่ยบอกเลยว่าเจ็บแน่นอนนะครับ จะง่ายกว่านั้นหรือดีกว่านั้นไหมครับ คือ มาถามผมให้ผมช่วยแนะนำให้ให้ผมเลือกให้ คือผมติดตั้งรถมาเนี่ย บอกเลยว่าหลากหลายรุ่นนะครับ หรือว่ามีประสบการณ์การขายมีปัญหาอะไรที่แชร์มาจากท่านอื่นนะฮะผมสามารถให้คำแนะนำได้ ผมสามารถบอกได้ว่ารถรุ่นนี้ควรจะติดตัวนี้ตัวนี้ หรือทำเป็นชุดกึ่งสำเร็จนะครับ ว่ารุ่นนี้ควรจะใส่แบบนี้นะครับ ตัวนี้หรือมีชุดคิดหรือว่ามีวิดีโอนะฮะผมสามารถแนะนำให้ได้นะครับ ก็ถ้าอย่างไรก็สอบถามกันมาอยากจะติดรถรุ่นไหน นะครับ คนฉลาดนะครับ จะไม่ซื้อสินค้าเพียงแค่ราคาเพียงอย่างเดียวนะฮะคนบางคนนะครับไม่สนใจอะไรเลยนะครับ รู้อย่างเดียวกูขอให้ถูกที่สุดนะถูกว่าเขาว่าถามไม่ถามอะไรเขาคาดคั้นแต่ราคาอยากรู้แต่ราคานะฮะนะครับ คนบางพวกนี้คือคน 3% บนโลกนี้นะครับ ที่ซื้อสินค้าเพียงแค่ราคาเพียงอย่างเดียวนะครับคนฉลาดจะไม่ดูแต่แค่ราคานะครับ คนฉลาดเขาจะดูหลาย ๆ อย่างประกอบกันนะครับ ใครสนใจแบบไหนก็สอบถามมาอ่ะเดี๋ยวลืมบอกไปนะครับ เวลาเลือกซื้อสินค้านะครับ หน้าตามันคล้ายๆคล้ายๆกันหมด บางทีดูผ่านๆก็ไปเจอเชียงกงมั่งดูตามเว็บไม่ค่อยซื้อ ผมจะบอกนะครับ แบบนี้การใช้งานแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับ หรือแบบนี้เหมือนกันเลยนะครับ ภายนอกกล่องไฟคนละเบอร์กันสลับกันใส่มีผลนะครับ บางคนจะบอกว่าขับไวไปเร็วไปสายไม่สายร่อนไม่ร่อนนะฮะกล่องไฟไม่เหมือนกัน กล่องไฟสลับกันเสียบกันได้ใช้งานทำงาน เอาไปใส่บางทีก็ใช้งานไม่ได้ขับไม่ได้นะครับ อันนี้บอกก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับ เลือกซื้อ นะครับ กับคนที่มีประสบการณ์ หรือเลือกซื้อ จาก พ่อค้าที่ไว้ใจได้นะครับ อันนี้ผมแนะนำนะฮะผมขอยืนหนึ่งนะครับ หรือเสนอตัวนะครับ อีกหนึ่งคนนะครับ ที่จำหน่ายพวงมาลัยไฟฟ้ามาประสบการณ์นะครับ หลายพันตัวนะฮะสามารถสั่งซื้อได้นะครับ ขอบคุณมากครับ 0868298719 นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ